เงินจะดีขึ้นเมื่อไหร่ยังไม่ดีอ่ะไปสวดคาถาเงินล้านแล้วกัน นะ
ยุ้ยการเงิน41
ยุ้ยการเงิน 41 การเงินหาได้อยู่นะยุ้ยนะเอาไปต่อ
41 การเงิน ฝนย่าง 42
ชื่ออะไรฝน 42
ย่าง42ทำอะไรอะ
ทวงเงินจะได้เงินคืนไหมยังไม่ได้เงินคืนนะมันไม่มีอ่ะไปต่อพ
ทวง จะได้เงิน พรกับ
รกับนนท์จะได้แต่งงานกันไหมไพ่บอกยังไม่ได้แต่งอ่ะไพ่ล้านลายังไม่ได้แต่งอะไรเลยไพ่ความรักมันจะไม่มั่นคงถึงขั้นนั้นแจงความรักแฟนคนที่คบอยู่คบกันอยู่ไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยม นะ
รัฐจะขายที่
แล้วจะขายที่หนองแขมได้ไหมมีแต่คุยมีแต่น้ำลายไม่มียังไม่ได้อะไรเลยมีแต่คนมาคุย
หนองแขม
สาว ไก่เคย
ไก่คบเราไก่คบเรา
ไก่เราเพื่ออะไร
ไก่คบเราเพื่อผลประโยชน์
ใช่เขาคบเพื่อทุกทางอะอะไรที่หาได้เขาหาหมดอะไพ่